สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ภารกิจล่าลูกกวางน้อยเริ่มต้นได้เลิศและกำลังไปได้สวย แต่กลัวว่าจะไม่เร้าใจแฟนๆละครแค้น สัปดาห์นี้เหมือนแพรเลยเตรียมตะลุยเข้าถ้ำเสือ ตัวให้นมบุตรอย่างปรางทองจะตั้งรับท่าไหนต้องมารอลุ้น แต่รับรองว่าแซ่บซีดกว่าช็อตล้มโต๊ะที่ร้านกาแฟ เรียกว่าเดือดตั้งแต่เบื้องหลังการถ่ายทำเลยละค่ะ เป็นซีน masterpiece ที่ห้ามพลาดทุกประการ กับฉากสองน้าหลานตัวตึงของจักรวาลแก้แค้น ปรางทองแอฟทักษอร กับเหมือนแพรนางเอกแต้วณฐพร เปิดฉากหยุ่มครั้งใหญ่ เริ่มจากการปะทะอารมณ์เล่นจริงตบจริง แอฟ inner มาเต็ม ฝั่งแต้วก็น้ำตาสั่งได้ ร้องไห้จนตาปูด ผู้กำกับฟิลกิติศักดิ์ยังบีบเสริมเพิ่มความพีคด้วยช็อตแต้วก้มกราบเท้าแอฟที่ทำให้ทีมเหมือนแพรอึ้งตั้งแต่เห็น spot ตัวอย่างหน้าจอ แต้วเก็บทรงก้มกราบจริง แต่ก็มีเหตุผลให้แอฟวีนแตกจนพระเอกคนกลางนายณภัทรต้องห้ามทับจับแยก งานนี้เหมือนแพรยอมจริง หรือเป็นจุดเริ่มต้นของแผนต่อไป รอกำมาส่งกำลังใจเชียร์ทีมตัวเองกันได้ในแค้นค่ะ
หยุ่มเรื่อยๆค่ะ มีหยุ่มเล็กหยุ่มใหญ่ วันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
อ๋ออย่าพูดดิรู้สึกผิดมาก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 ถึงมากที่สุดคือตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเราจะแบบเออแค่เฉียดเฉียดบอกแต้วแล้วว่ามันอาจจะโดนบ้างนะแต่เอาแค่ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สุดท้ายก็มี take หนึ่ง take สุดท้ายเนี่ยแหละขอโทษ
เต็มไม้เต็มมืออยู่
เมื่อกี้ตลกมากนะ ตอนที่พี่แสดงเสร็จคัดพี่เดินมา พี่จะร้องไห้อยู่แล้ว
แต่มันก็ช่วยไง มันก็ช่วยส่งอารมณ์อะไรซึ่งที่ตาเห็นเนี่ยอาจจะดูแพ้ แต่จริงๆแล้ว
เข้าล็อกเข้าแผนเขา
ติดตามแล้วกันเนอะว่าแต่ละแมตช์เนี้ยใครชนะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ